วันนี้วันที่
หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
น้องเพชรอายุเท่าไหร่ครับ
หนึ่งขวบแปดเดือนค่ะ
กำลังจะไปไหนกันเนี่ย
ไป ไหน ไปสารวิทยาศึกษา
อืมนี่ชุดนักเรียนเหรอชุดอะไรเนี่ย
ชุดพละ
ชุดพละเหรอวันแรกก็พละเลยลูก
ไปพละ
อืม อย่าพละนะลูกอย่าเป็นพละนะ <laughs> จ้าเหรอจ้ากล่องอืมไปเดี๋ยวเราไปแว้นกัน
จ้าก่อนจ้าก่อน จ้าก่อน จ้า ตาหวานตาหวาน
ตะวันตะวัน
อื
อืม
ม
น้องเพ้นท์พาเพลิน
โอเคก็มาถึงกันแล้วนะฮะ
ถึงแล้ว
อ่าถึงแล้ววันนี้พอดีมีงานที่โรงเรียนด้วย อ่า
บันรับบัณฑิต
พอดี รับบัณฑิตกันนะครับ มาเราคนอื่นรถยนต์มาเรามอไซค์แว้นมากันนะครับ
ดูของของเรานะคะใส่ได้เต็มสติเลย
อืม
โอ้โห
โอเคนี่
เนอะ อ่ะ
นี่ เอารถมอไซค์มาแต่ว่าของเต็มใต้เบาะเลยนะ
อ่ะ อ่ะช่วยถือนะ
อ่า
อันนี้คุณพ่อถือนะ
จ้า
อันนี้คุณแม่ถือ
แม่ทำไมไม่ใส่สีเขียวมาเหมือนกันวันนี้เข้าเรียนธีมต้องสีเขียว
อันนี้เอกสารเดี๋ยวไปจ่ายตังค์
อืม ครบยัง ครบแล้วไปกันดีกว่า อ่า
อันนั้นมาจากทางไหนอะ
พม่า กุ้งเออหิวกุ้งเลย นี่สมาร์ทคิดนะฮะ ภาพย้อนแสงนิดนึง วันนี้วันโรงเรียนวันแรกนะครับ มีกิจกรรมพอดี
พี่น่ารักพี่น่ารัก
พี่ไปแล้ว
นั่นนั่นนั่นใครอ่ะ พี่กวาหรือเปล่าพี่กวาหรือเปล่า เอาจะไปแล้วจะไป
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> มาวันแรกลูกอย่าเพิ่งซ่าอย่าเพิ่งซ่า <laughs> มาวันแรกหนูยังไม่รู้จักอะไรเลยอย่าเพิ่งซ่าจ้ะ
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อนจ้า
จ้าจ้าลูก อืมจ้าไป
แม่เขียนมาแล้วใช่ไหมคะ ยังไม่ได้เขียนค่ะอันนี้ให้โชว์คุณชอนค่ะถ้าเกิดแปะน้องก็แปะ
บ๊ายบาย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 กล้องบ๊ายบายกล้องอ่าเดี๋ยวจะต้องเอาหนูไว้ที่โรงเรียนนะครับอยู่โรงเรียนได้ไหม อยู่คนเดียวด้วยพ่อแม่ต้องกลับบ้านโอเคป่ะ โอเคโอเคโอเค
แล้ววันนี้มี
โอเค อ่า
ไปทางนี้นะคะ บ๊ายบาย
อ่าบ๊ายบายไปแล้ว โรงเรียนวันแรกน้องเพนนะครับ อืม ไหวไหม
ไม่สนใจเลย
<laughs> ไปแล้ว
ไม่หันกลับมามองเลย
รู้ไหมน่าไปไหน
มาถึงแล้วจ้า มารับน้องเพนที่โรงเรียนไตรศาสตร์วิเทศศึกษานะคะ วันนี้วันแรก เป็นยังไงไปดูกัน
มาแล้วน้องเพน มาแล้ว <laughs> จ้า จ้ามาแล้ว อาย โอ้ยอ่า ครับ เป็นไงครับร้องไห้เยอะไหมครับวันนี้
มีบ้างค่ะแต่นอนนะคะ อันนี้คือหลับอยู่แล้วปลุกมา
จ้า จ้าอ๋อ
นะคะ
บ้านแล้วน้องเพน กลับบ้านแล้วจ้า จ้าเอ๋บ๊ายบาย บ๊ายบายเราเรียนแรก
จ้าก่อนจ้าครูอ้อมก่อนจ้าครูอ้อม
จ้ากันเหรอ
พรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้ไม่ร้องนะคะ พรุ่งนี้เพราะว่าเมื่อกี้นี้คือยังไม่คุณแม่เพราะว่ายังใหม่อยู่ยังร้องอยู่
ปลามีปลาไหม ห้ามล้วงนะห้ามล้วงห้ามล้วง ปลาห้ามล้วง ห้ามแหย่ห้ามแหย่ จ้า อ่า ปลา
น้องเพนกลับบ้าน
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายเดี๋ยวบ๊ายบายบ๊ายบายครูอ้อม
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
ไป
จุ๊บก่อนส่งจุ๊บตาหวานตาหวานด้วย
จุ๊บก่อน ไปไปเราไป
ไว้ก่อน
ไฟไฟ
ไป
ปลา
มา
พูดชอบปลา
เจอกันค่ะ
ครับ
ค่ะ
ป้าหนู
ไป กลับบ้านยังลูก ไป ไปเดี๋ยวมาจะติดเพื่อนละ
ไป ไปกินข้าวแล้ว
ต้องซื้อ
เดี๋ยวแม่ซื้อขนมให้กิน
ต้องซื้อกางเกงใหม่ให้คุณแม่ละกางเกงขาดเหลือเกิน เห็นแต่ก้นคุณแม่
ปกติ
จ้ามาได้เลยล้างมือ เก่งมาก
กลับบ้าน
มา
กลับบ้านแล้ว